สวัสดีทุกคน วันนี้เราจะมารีวิวของเล่นบนกองฟางกันนะคะ ว้าว โอ้โห นอนหลับสบายเลย นี่ตัวแรกของเรา เจ้าไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์ถือลูกบอล โยโห ทุกคนมันหน้ามันหันไปทางโน้นนะคะ อ้าว หันหน้ามาให้ทุกคนดูหน่อย เอ้า มันจะไถลูกบอลได้หรือเปล่า นี่ตัวแรกของเรา เดี๋ยวมาดูตัวต่อไปดีกว่า เจ้าปลา fish นี่ตามพี่ไดโนเสาร์ไปเลย มาดูตัวต่อไปของเราดีกว่าค่ะ เจ้า elephant อ้าว โอ้ มันเดินไม่ได้หรอ มันนอนได้ ขยับขาได้นะคะทุกคน เจ้า elephant pink elephant นี่เล่นกันตรงนี้เลย นี่4ตัวผ่านไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปกันเลย นี่ blue elephant อ่ะ นอนเป็นเพื่อนเจ้า green elephant ไปเลยอ่ะ นี่ เจ้าตัวต่อไปเป็นเจ้า โอ้หมาน้อย a dog นี่ โอ้โห น่ารักที่สุดไปเลยทุกคน นี่ โอ้โห เจ้า a dog หงายท้องมาแล้ว สุดยอดไปเลย โอเคค่ะทุกคน วันนี้เราลาทุกคนไปก่อนนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายนะคะทุกคน